ฉันทรมาน ปานว่าสายใจจะขาด ตกเป็นทาสความเจ็บปวดรวดร้าวแสน กัดฟันสู้อยู่ด้วยใจใกล้คลอนแคลน ทุกข์สุดแสนเหมือนแม้นใจตายทั้งเป็น จะมีใครไหนทนได้คล้ายอย่างฉัน ฝืนกลืนกลั้น หมั่นสู้ทน ล้นทุกข์เข็ญ ใยไม่ตาย หายลับล่วง ดวงลำเค็ญ หมดสิ้นเวร สิ้นกรรมนี้ หนีทรมาน ต้องกลืนกินน้ำตาเหมือนยาพิษ ทีละนิดปลิดชีพตนจนดับขันธ์ กระเสือกกระสน ทุรนทุรายไม่เว้นวัน ทรมานเกินจะกล่าวให้เข้าใจ 1 นาทีกว่าแรมรอนจรนิราศ เหมือนร้อยชาติพันภพโค้งอสงไขย ลองบวกลบคูณหารกันนานเท่าใด แล้วฉันจะทนเจ็บได้อย่างไรกัน แม้นมีใครไหนสมเพชเวทนา โปรดเมตตา อย่าร้างจิตคิดสงสาร สร้างกุศลผลบุญใหญ่ ให้ด้วยการช่วยสังหารชีวิตฉันเป็นทานบุญ ให้ฉันได้ไปดีหนีพ้นทุกข์ แบ่งปันสุขให้เป็นทานการเกื้อหนุน เกิดชาติหน้าฉันใด หมายสร้างบุญทดแทนคุณ หนุนนำให้ชดใช้คืน
เวรกรรมแต่ชาติปางไหน ถึงทำให้ชีวิตชาตินี้ เกิดมาเป็น คนทั้งที มีแต่ทุกข์ทรมาน เจ็บแล้วเจ็บอีก เหมือนถูกฉีกหัวใจร้าวราน โดนคำพิพากษาประหาร ชีวิตฉันเลือดนองแผ่นดิน ทำบุญสักกี่พันหน ถึงจะพ้นหมดเวรสูญสิ้น ไถ่โคกี่ร้อยชีวิต ถึงจะสิ้นเวรและกรรม ทำบุญโลงศพกี่โลงครบ ฉันนั้นจะทำ เพื่อจะลบล้างบาปและกรรมที่ฉันทำในชาติก่อนมา เกิดอีกชาติไหน ขออย่าให้มีน้ำตา ก้มกราบวันทา เวทนาลูกนี้ที ทรมานเหลือเกินแล้วในชาตินี้ อุทิศชีวี ขอพลีร่างกายไว้เป็นอาจารย์ กี่ภพกี่ชาติต่อไป ขอให้ไกลทุกข์ทรมาน สิ่งใดที่ลูกต้องการ ขอให้สมหวังดังใจ พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นจากโลกแห่งทุกข์ใดๆ ลูกนี้ขอมีชีวิตใหม่ ที่ห่างไกลทุกข์ทรมาน